นะครับ วันนี้มาอยู่กับ เอ่อ Cookie run วันนี้มารีวิวตัวใหม่ คุกกี้รสไวท์ช็อกโก้ ความสามารถสไลด์ระยะเวลาหนึ่งและลุกจะโจมตีสิ่งกีดขวางและทำลาย เมื่อสไลด์จนเกจเล็กเต็มและลุกจะทำลายสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้า หากเกจใหญ่จนชาร์จเต็มจะพุ่งทำลายสิ่งกีดขวางที่เป็นระยะเวลาสั้นๆ ต่อไปก็สัตว์เลี้ยง กรรมการนาฬิกา ผลิตไอเทมแม่เหล็กวิ่งด้วยความเร็วแสงตามระยะเวลาที่กำหนด cooldown ก็ ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ ของโบนัสก็คือ เมื่อวิ่งด้วยความเร็วแสง คะแนนเยลลี่จะทุกชนิดจะเพิ่มขึ้น อ่า ไปดูกัน กดสไลด์ไปลุก สัตว์เลี้ยงก็จะเสกไอเทมแม่เหล็กแล้วก็ลูกไฟมาให้เรา อ่า ความพิเศษก็คือ ถ้าวิ่งด้วยความเร็วแสง คะแนนเยลลี่ทุกชนิดจะเพิ่มขึ้น ก็แค่นี้แหละครับ คอมโบนี้แนะนำให้เล่นด่านที่สามนะ ได้คะแนนเยอะดี ด่านนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> เดี๋ยวดูก่อน โอเค โอเค งั้นก็สวัสดีครับ